ทีนี้สิ่งที่ประกอบเป็นตัวเราไม่ใช่มีแต่ร่างกาย มันมีนามธรรมด้วย นามธรรมที่ประกอบกันอยู่เป็นตัวเราขึ้นมาเนี่ย มีอยู่สี่อย่าง อันแรกคือความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์ รู้จักความสุขไหม ความสุขอยู่ที่กายก็มีอยู่ที่ใจก็มี ความทุกข์รู้จักไหม เนี่ยถ้าเราหัดเริ่มรู้นามธรรมนะ เราก็คอยรู้สึกที่ความสุขความทุกข์ก็ได้ ความสุขความทุกข์มันเกิดได้ที่กายที่ใจ แต่อยากแนะนำ ว่าให้คอยรู้ความสุขความทุกข์ที่ใจ เพราะความสุขความทุกข์ในร่างกายเนี่ยมันย้ายที่ตลอดเวลา เดี๋ยวก็ย้ายไปอยู่ตรงโน้นเดี๋ยวก็ย้ายไปอยู่นี้ตามดูยาก แต่ความสุขความทุกข์ในใจเนี่ย มีอยู่ตลอดเวลา นะอยู่ที่ใจเราที่เดียวนี่เอง ขณะนี้ใครรู้สึกเฉยๆบ้างไม่สุขไม่ทุกข์ยกมือซิ ยกมือใครเฉยๆขณะนี้ใครมีความสุขบ้างยกมือซิ ขณะนี้ใครรู้สึกมีความทุกข์บ้างยกมือซิ ต้องคนละคนนะ ถ้าคนเดียวยกสามอย่างนี่ เรียกวิปลาสนะ มันเกิดทีละอัน ไม่ใช่เรื่องยาก เนี่ยใจเรามีความสุขเราก็รู้สึก ใจเรามีความทุกข์เราก็รู้สึกใจเราเฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์เราก็รู้สึก นะคอยหัดรู้สึกไปเรื่อย นะต่อไปพอความสุขเกิดนะเราจะระลึกได้ว่าอ้าวความสุขเกิดแล้ว ตัวที่ระลึกได้นะเรียกว่าสตินะสติจะเป็นตัวรู้ทันงั้นเราหัดรู้ความสุขหัดรู้ความทุกข์หัดรู้ความเฉยๆในใจบ่อยๆสุดท้ายสติจะเกิด นะสติจะเกิดขึ้นมาพอมีความสุขปุ๊บรู้ตัวเองเลยว่ามีความสุขแล้ว พอมีความทุกข์ปุ๊บรู้ตัวเองเลยว่าทุกข์แล้ว พอเฉยๆรู้ตัวเองว่าเฉยๆแล้วนะ ค่อยๆหัดสังเกตไป นี่บางคนไม่ชอบดูความสุขความทุกข์ความเฉยๆนะอย่างบางคนขี้โมโห จะมาดูความสุขความทุกข์อะไรวุ่นวายใจ นะคนไหนขี้โมโห เราก็ดูใจที่ขี้โมโห ใจโกรธขึ้นมาให้รู้ว่าโกรธใจหายโกรธให้รู้ว่าหาย ไม่ได้ฝึกว่าห้ามโกรธนะโกรธก็ได้ เราไม่มีการแทรกแซง จิตจะโกรธขึ้นมาก็ได้แต่จิตโกรธขึ้นมาให้เรารู้สึกว่าอ้อโกรธละ ความโกรธจะอยู่ชั่วคราวแล้วก็หายไป เราก็รู้สึกอีกว่าอ้อความโกรธหายไปแล้วตอนนี้จิตไม่โกรธละ คนไหนขี้โลภนะเห็นอะไรก็อยากได้หมดเลยเจออะไรก็อยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะ อย่างเราผมสีดำๆเนี่ย เราเห็นคนเขาไปย้อมผมสีแปลกๆเหมือนตัวกระต่าย มีอยู่สองคนนั่งอยู่เนี่ย ผู้ชาย นะย้อมผมมันสีแปลกๆเนี่ย เราเห็นเราชอบ อยากย้อมบ้าง เนี่ยใจมันรักใจมันชอบเนี่ย ให้รู้ทัน เราก็เห็นเลยเจออันนี้ก็ชอบเจออันนี้ก็ชอบ แต่ว่าไม่ว่าเราจะชอบอะไรนะมันชอบชั่วคราว อย่างเราเห็นคนนี้ผมสวยนะพอเราไปเห็นคนอื่นนะไอ้คนนี้ก็สวยกว่านะ หรือเราไปเห็นโทรศัพท์มือถือเราลืมเรื่องผมของคนอื่นแล้วเราอยากได้โทรศัพท์ ใจของเราเต็มไปด้วยความอยาก งั้นถ้าคนไหนเป็นคนขี้โลภนะ เจออะไรก็อยากเจออะไรก็ชอบเนี่ย ให้คอยรู้ทันใจที่อยากใจที่ชอบคือดูโลภะที่เกิดขึ้นในใจ เราจะเห็นเลยโลภะเกิดขึ้นมาแล้วก็หายไป อยู่ชั่วคราวแล้วก็หายนะพวกโทสะก็ดูไปโทสะเกิดขึ้นมาอยู่ชั่วคราวแล้วก็หาย ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปทั้งสิ้นนะเนี่ยค่อยๆรู้ค่อยๆดูไป ต่อไปใจโลภนิดเดียวนะเราก็จะเห็น ตรงที่ใจโลภขึ้นมาปุ๊บเรารู้ปั๊บเนี่ยเรียกว่าเรามีสติ ตรงที่ใจเราโกรธปุ๊บเรารู้ปั๊บเรียกว่ามีสตินะเรามีสติแล้วต่อไปก็มีปัญญา เราจะเห็นว่าความโลภหรือความโกรธนะมันเกิดเอง เราไม่ได้สั่งให้เกิดไม่ได้จงใจจะโกรธมันก็โกรธไม่จงใจจะรักมันก็รักไม่จงใจจะโลภมันก็โลภไม่จงใจจะหลงคิดฟุ้งซ่านมันก็คิดฟุ้งซ่านได้เอง เนี่ยหัดสังเกตใจตัวเองไปเรื่อย นะคนไหนขี้โกรธก็ดูความโกรธเรื่อยๆต่อไปพอโกรธปุ๊บสติเกิด นะต่อไปก็ปัญญาเกิดมันจะรู้ว่าจิตมันโกรธได้เอง แล้วคนไหนขี้โลภ เราก็รู้ทันความโลภไปเรื่อยๆต่อไปพอความโลภเกิดก็เรียกว่าสติเกิดมันรู้ทันว่าโลภแล้ว นะแล้วต่อไปปัญญาเกิดมันเห็นว่าความโลภมันเกิดได้เอง เกิดแล้วก็ดับไปเกิดแล้วก็ดับไป ทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในใจเรานะ ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ไม่ว่าดีหรือชั่ว อยู่ชั่วคราวทั้งสิ้น ความสุขผ่านเข้ามาในใจอยู่ชั่วคราวแล้วก็หายไป ความทุกข์ผ่านเข้ามาในใจอยู่ชั่วคราวแล้วก็หายไป ความดีอยู่ชั่วคราวแล้วก็หายนะ ความโลภความโกรธความหลงความฟุ้งซ่านความหดหู่ เข้ามาในใจเราแล้วอยู่ชั่วคราวแล้วก็หายไป เนี่ยเราเรียนรู้ความจริงเราไม่ได้เรียนว่าห้ามโลภห้ามโกรธห้ามหลงห้ามทุกข์นะจงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความดีเราไม่ได้ฝึกตัวเองให้ผิดธรรมดาอย่างนั้น ถ้าใจเราธรรมดาขี้โกรธโกรธขึ้นมาก็รู้ว่าโกรธไม่ต้องฝึกว่าห้ามโกรธนะรู้อย่างที่มันเป็น แล้วเราจะได้รู้ความจริงว่า จิตใจนี้ไม่ใช่ตัวเราหรอก มันทำงานของมันได้เอง มันสุขได้เองมันทุกข์ได้เองมันดีได้เองมันชั่วของมันได้เอง อย่างนี้เรียกว่าเรามีปัญญานะ เพราะฉะนั้นอาศัยสติในเบื้องต้น เรียนรู้ความจริงของรูปธรรมนามธรรมไป นะตรงที่เราคอยเรียนรู้ความจริงของรูปธรรมนามธรรมเรียกว่าธรรมวิจยะนะ อาศัยสติใช่ไหม สติ มีธรรมวิจยะคือเรียนรู้ความจริงของรูปนามมีความเพียร คือไม่เลิกดูบ่อยๆนะ ในที่สุดจิตใจก็มีปีติมีความสุข มีปัสสัทธิมีความสงบนะมีสมาธิมีอุเบกขา แล้วก็ฝึกจนกระทั่งในที่สุดจิตเป็นอุเบกขาต่อสภาวะธรรมทั้งหลายทั้งปวง ความสุขมาจิตก็ไม่หลงระเริง ความทุกข์มาจิตก็ไม่เศร้าโศก เพราะมันรู้ความจริงว่าทุกอย่างชั่วคราว กุศลเกิดขึ้นจิตก็ไม่หลงระเริง โลภโกรธหลงเกิดขึ้นจิตก็ไม่เศร้าหมองไม่เกลียดชังนะ จิตจะเข้าสู่ความเป็นกลาง ตรงที่จิตเข้าสู่ความเป็นกลางเนี่ยจิตจะรู้สภาวะทั้งหลายแล้วสักว่ารู้สักว่าเห็น นะไม่เข้าไปปรุงต่อ นะในสุดอริยมรรคเขาจะเกิดขึ้นนะถ้าบุญบารมีเรามากพอ เวลาที่อริยมรรคจะเกิดเนี่ยจิตไม่ได้มีความยินดียินร้ายต่อสภาวะธรรมทั้งหลายจิตเป็นกลางกับสภาวะธรรมทั้งหลายแต่ความเป็นกลางมันเกิดจากการที่เรารู้แล้วรู้อีกรู้แล้วรู้อีกนี่แหละเช่นเราเห็นว่าความสุขเกิดแล้วก็ดับความทุกข์เกิดแล้วก็ดับความดีเกิดแล้วก็ดับความชั่วเกิดแล้วก็ดับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดแล้วดับหมดเลย งั้นจิตก็จะเป็นกลางต่อสุขและทุกข์เป็นกลางต่อดีและชั่วนะถ้าจิตเป็นกลางเนี่ยจิตจะไม่ดิ้นรนต่อรู้แล้วจบลงที่รู้รู้แล้วไม่ปรุงแต่งต่อนะเป็นประตู ของอริยมรรคนะ งั้นเส้นทางเดินนี้นะ เส้นทางของคนกล้าเส้นทางของคนอดทนที่จะดูแล้วดูอีก